สวัสดีครับพี่ พี เอ็ม เอ็น Trader ทุกๆท่านนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาทำการวิเคราะห์กราฟให้ดูนะครับ ว่าเราจะเทรดกันยังไงดีนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ พี่ๆก็ลองฟังแล้วไปพิจารณาตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะครับ มาเลยครับ ภาพแรกนะครับ ผมขออนุญาตเปิดที่ Time Frame Day นะครับ ตอนแรกเนี่ยครับ Trading View ของผมอะเส้นเยอะมาก อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ผมเคลียร์ทิ้งให้หมดเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าแม่งชนะทุกต้านเลยครับ ที่เขาขึ้นมาเนี่ย ทุกแนวต้านเลยนะครับ โซนนี้ทะลุขึ้นมาเรื่อยๆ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 นะครับ แล้วข้อสังเกตตอนนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ อยู่ในโซน Overbought สุดแรงเกิดแล้วนะครับเนี่ย เออ แต่อันเก่าเนี่ยดูมันยังขึ้นไปได้อีกอะถึง แปดสิบ เลยอะ เออ ตอนนี้ขึ้นมาถึงประมาณ เจ็ดสิบสี่ แล้วอะ อืม มัน มันน่าจะพอได้แล้วมั้งนะครับ เออ ตอนนี้เขาอยู่แนวต้าน น่าจะเกือบสุดท้ายแล้วนะ น่าจะเกือบสุดท้ายแล้วนะ อ่า ดูเนี่ย เขาชนอะไรมั่ง อืม ทั้งแผงเลย นี่เลยนะครับ เซตนี้นะครับ สังเกตว่าเมื่ออดีตที่แล้วนะครับ เขาได้สร้างกลุ่มก้อนแท่งเทียนไว้ ลงก็ไม่ลง ลงไม่ลง ลงไม่ลงอยู่ตรงนี้ จนสุดท้ายเขาพุ่งขึ้นไปแล้วก็ลงมานะครับ ทะลุจนได้นะครับ แล้วก็ขึ้นกลับมาเทสอีก ปึ๊ก แล้วก็ลงไป ขึ้นกลับมาเทสอีก ลง ก็คือตรงเนี้ยกลายเป็นว่าแข็งแรงไปแล้ว ไม่ผ่าน อ่า แล้ววันนี้มันมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ แล้วมาแบบเดี่ยวๆด้วยนะ มาแบบเนี่ย เส้นแท่งบางๆมาเนี่ย ไม่ใช่แบบจึ๊ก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  แล้วก็ขึ้นชนไม่ผ่าน จึ๊กจึ๊กทะลุอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเข้ามาเดี่ยวๆเนี่ย มันมีโอกาสนะครับ มันมีโอกาสที่มันจะโดนปุ๊บ อาจจะปลิ้นขึ้นไปหน่อย อ่ะ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม อ่ะ แล้วก็ทิ้งตัวลงมา เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวเราไปดูที่ time frame สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงเราเห็นอะไรครับ นะ สี่ชั่วโมงเราเห็นอะไร แบร์อีกแล้วครับ แบร์ไดอีกแล้วครับ ลูกใหญ่มากนะครับ ลูกนี้ นี่เลย ก้อนนี้เลย แบร์ไดนะครับ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เอาเรื่องนะครับ สองสามพันจุดนะครับ มีนะครับเนี่ย ถ้ามันลงนะ แต่ปรากฏว่าณตอนนี้เนี่ย ดูในสี่ชั่วโมงเนี่ย ยังไม่เห็นการกลับตัวนะครับ ยังไม่เห็นการกลับตัว สร้างแนวรับตรงนี้ หนึ่ง อืม เอาคร่าวๆแล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ นี่คือแนว แนว แนวต้านเก่านะครับ ที่เขาทะลุขึ้นมานะครับ อืม ปึก ปึก เนาะ ประมาณนี้ ตอนนี้มันมีสัญญาณแบร์ไดนะครับ มีโอกาสนะครับที่เขาจะกลับตัวแถวนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณนะครับ เดี๋ยวไปดู หนึ่งชั่วโมงซิมีไหม หนึ่งชั่วโมงก็ทำท่าอยู่นะครับ เท่าที่ดูก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนนะครับ เพราะว่ามัน มันโดนช่วง อ่า มันขึ้นมาถึงช่วงตลาดปิดพอดีนะครับ ตอนนี้เท่าที่ดูอ่านในกลุ่มนะครับ มันมี คนที่ติดเซลล์อยู่นะครับ แถว หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เนาะ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ โซนนี้เนาะ อ่า โซนนี้จริงๆอ่ะผมเข้าไปด้วยนะ แล้วมันก็บวกไปแล้วด้วย อ่า เนี่ย โซน หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันลงมาให้บวกอะนะ เออ แต่ไม่ได้ปิด อืม ลูกเนี่ย ไปดู สิบห้าที เออ เนี่ย มันมีสัญญาณกลับตัวนะครับ พินบาร์นะครับ ออสน้อยนะครับ แต่มันเป็นออสสีเขียวนะครับ เนี่ย เนี่ย ผมก็บวกไปแล้วนะ เป็นร้อยเหรียญเลยนะ แอบสอยกลางคืน แต่ไม่ได้ปิดจ้า เพราะคิดว่ามันน่าจะลง ไม่ได้ดูโทรศัพท์อีกที นู่นไปนู่นแล้วครับ เอาเรื่อง เออ แต่เนี่ย เดี๋ยวเรามาดู สิบห้า นาทีเนาะ สิ่งที่เขาทำไว้ก่อนตลาดปิดเนี่ย คือ เขาทำไฮที่ต่ำลงนะ แล้วก็ มีไส้ทิ้งไส้ โดนแล้วทิ้งไส้ โดนแล้วทิ้งไส้เนี่ย มีอาการนะครับ แสดงว่ามีอาการนะครับ แต่เขายังไม่ลงนะครับ วันจันทร์น่ะ ตลาดอเมริกาปิดเนี่ย อาจจะเป็นเราต้องให้โอกาสตลาดเอเชียนะครับ ว่าเขาจะมีท่าทียังไงนะครับ ถามว่ามีโอกาสทะลุไหม ก็มีนะครับ ถ้า อ่ะ เราดูอย่างเงี้ย มันเป็นแพทเทิร์นอย่างเงี้ย มีโอกาสที่เขาจะไปแบบนี้เนาะ อืม อ่ะ ขึ้นมาเนี่ย สองสาม อืม สองสามมีอะไร ไปดู อ่ะ ผมไปดู เดย์ สองสาม ตรงนี้ โอ้ ติดกลุ่มแท่งเทียนนะครับ ติดกลุ่มแท่งเทียน ผมว่าผมจะตั้ง เอส แอล สัก สองห้า แล้วกันนะครับ แล้วก็ว่าจะใส่เซลล์แถวเนี่ย หนึ่งเก้าสองศูนย์ สองสองสองสาม เนี่ย เพิ่มนะครับ สำหรับตัวผมเองนะ สำหรับคนอื่นก็ลองพิจารณาดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดมันทะลุตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะไปตรงไหนต่อ โอ้ สามศูนย์สามสี่ เลยอ่ะ ไกลอยู่นะเนี่ย อืม มันจะไปไวขนาดนั้นเลยเหรอ มันไปขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห เอ้ย วันจันทร์เนี่ยตลาดมันปิดเนาะ ก็อาจจะเกิด อาจจะมีแบบว่าอาการแบบคือไซด์เวย์นะครับ ไซด์เวย์ ไซด์เวย์ค่อยๆไหลลงมา แต่ก็ ต้องดูว่าเขาจะผ่านแนวรับที่เขาสร้างไว้เล็กๆตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ตรงเนี้ย อ่ะ ถ้าเกิดมันมีแท่งเทียนเนี่ย แท่งเทียนสีแดงเนี่ย ปิดต่ำกว่าโซนเนี้ย มีโอกาสที่เขาจะลงมาปิดถึงนี่ หรือว่าแนวรับนี้นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ นะครับ ถ้าลงแรงหน่อยก็มาถึงนี่เลยนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้าง พอสมควรผมให้ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับ เท่าที่มองเนี่ย หนึ่งเก้าสองศูนย์ เนี่ยเขาไม่เคยมาสัมผัสนะ แล้วก็มันมาแรงมากเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมัน อ่า ทั้ง อาร์ เอส ไอ มัน overbought นะครับ ทั้ง อ่า เอส สี่ เนี่ยมี bearish divergence เอส หนึ่ง มีไหม เอส หนึ่ง ก็เป็น bear di นะครับ คือ สอง time frame เนี่ย สอง time frame ใหญ่ๆเนี่ย เกิด bear di แล้วเนี่ย มันมีโอกาสนะ เออ มันมีโอกาสนะ แต่มันอาจจะแบบปริ้นขึ้นไปถึง สองสาม นะครับ แล้วค่อยทิ้งตัวลงมา เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ยังติด sell อยู่เนี่ย ลองให้โอกาสน้องถึง สองสาม ดู แต่ถ้าเกิดทะลุ สองสาม ไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่แบบ พุ่งไปจิ้มแหย่ไส้แล้วลงมานะ คือแบบ ไปถึง สองสาม แล้วแบบ เฮ้ย ไม่ย่อไม่ยุบ แล้วแบบมีแท่งอีกแท่งหนึ่งพุ่งขึ้นไป แล้วเป็นสีเขียวเข้ม สีเขียวตั้งดีอยู่งั้นนะ เออ อย่างนั้นนะ ค่อย ยอมคัดก็ได้นะครับ ยอมคัดก็ได้นะครับ แต่ผมว่ามันใกล้จวนแล้วแหละ ก็ไม่ได้ให้ความหวังนะ แต่คือเท่าที่มองตามเทคนิคนะ ผมว่ามันจวนที่มันจะต้องแบบลงมาพักตัวหรือว่ามีอะไรกลับตัวลงบ้างแล้วแหละ อืม สมมุติกรณีถ้ามันลงเนาะ อันนี้เรามาสร้างฝันกันก่อน กรณีที่มันลงนะครับ ผมพิมพ์เข้าไปในกลุ่มนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย อ่า แล้วก็ อ่า หนึ่งแปดหกศูนย์ หนึ่งแปดสามศูนย์ อืม ตรงไหนบ้าง หนึ่งแปด หกศูนย์ อุ้ย ไกลนะเนี่ย หนึ่งแปดหกศูนย์ นะ อ่านี่เลย มีแล้วตรงนี้ หนึ่งแปดหกศูนย์ แล้วก็ หนึ่งแปดสามศูนย์ อันนี้คือภาพกว้างนะครับ ภาพกว้างๆเลยนะ กว้างๆเลยนะ แบบ ไปดูสี่ชั่วโมง เห็นไหม มันเป็นแนวรับที่น้องเขาสร้างไว้ทั้งนั้นเลยนะครับ ขาลงเนี่ย ถ้าเขาได้ลงทีเนี่ย ไส้แตกนะครับ ลงแรงเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปบายนะครับ เออ ช่วงที่ผ่านมาผมก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะขึ้นมาถึงขนาดเนี้ย หนึ่งเก้าสองศูนย์ นั้นเป็นอะไรที่ไวมากๆเลยนะครับ เออ ใช้เวลาแค่ เดือนสองเดือนเองมั้ง สามเดือนเข้าเดือนเนี้ย เออ จาก จากเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย หนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งหกหนึ่งแปด เนี่ย เดือน พี่ยอเนี่ย เออ พยอเนี่ย เออ พฤศจิกา ธันวา มกรา โอ้โห ไวมากอ่ะ สองเดือนครึ่งเองอ่ะ มาถึงแนวต้านบนสุดแล้วอ่ะ มันแบบอะไรขนาดนั้นอ่ะ มหาศาลมากอ่ะ แล้วดูดิ คือ เขาพยายามไต่ขึ้นเนี่ย ตาม trend line เนี่ย ดูดิ แล้วก็เบรกทะลุขึ้นไป แล้วก็ไปยืนอยู่บนนั้นอีกอะ โคตรแข็งแรงอะ โคตรโหดอะ เออ เนี่ย เอางี้เป้าแรก เป้าไกล เป้าไกลนะครับ เป้าไกลและใหญ่นะครับ ถ้า ถ้าน้องลงแรงนะครับ มีโอกาสนะครับ นี่เลยนะครับ โซนนี้เลยนะครับ ที่เขาสร้างไว้นะครับ เขาอาจจะลงมาพักถึงนี่เลยนะครับ ถ้าหลุดโซนนี้นะครับ นู่นเลย โทเวโล่งๆเยอะเลยนะครับ เหลือเยอะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมเคยบอกว่าเป็นโทเวทางด่วน ห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าตรงนี้ถ้าผ่านได้เนี่ย สาดยาวเลยนะครับเนี่ย ตึง ตึงลงมายาวๆเลยนะ ไม่มีอะไรกั้นเลยนะ ถ้าผ่านโซนนี้ได้นะ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ เนี่ย เออ มันย้ำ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 อยู่หลายวันเนี่ย แล้วก็เบรกขึ้นไปเนี่ย ถ้าผ่านโซนนี้ได้เนี่ย ยาวๆเลยนะ อืม โอเค สรุปว่าตอนนี้ Time Frame สี่ ชั่วโมง มีสัญญาณ Bear Divergence นะครับ และปัจจุบันน่ะน้องก็อยู่ที่แนวต้านที่ค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ เรียกว่าใหญ่มากๆเลยดีกว่า Day เนี่ย เออ แล้วก็โซนเนี้ยมันมีกลุ่มแท่งเทียนที่เขาเคยสร้างไว้ในอดีตเนี่ย ที่ยังไม่ผ่านเนี่ย ตอนนั้นจะลงก็ลงไม่ได้เนี่ย อ่า ตรงเนี้ยก็คือโซนปัจจุบันนะครับ ถ้าเขาทะลุตรงนี้ได้คือต้องยอมจริงนะ เออ มันจะไปถึง สามศูนย์ ห้าสอง หกศูนย์ มันทำได้หมดแหละ เออ แต่มันจะ มันจะไม่พักเลยเหรอ อืม มันจะไม่พักเลยเหรอ เพราะฉะนั้นคนที่ติดเซลล์เราต้องลุ้นแบบมีความหวังนะครับ เพราะเทคนิคมันบอกมาแล้วนะครับว่ามัน overbought มี bear div ทั้ง สี่ ชั่วโมงและ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ลุ้นนะครับ ใครที่อยากจะเข้าเพิ่มขอให้รอสัญญาณการกลับตัวนะครับ แล้วค่อยเข้าก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับแผนวันจันทร์นะครับ ยาวไปไหมเนี่ย กี่นาทีแล้ววะ โอ้ สิบเอ็ด นาทีแล้ว อืม นะครับ ตามนี้นะครับ เอาใจช่วยนะครับ ผมก็ติดเซลล์ด้วยนะครับ โอเค พรุ่งนี้เจอกันครับ สวัสดีครับ